ครับที่เห็นอยู่นี้คือพลอยสีแดงๆนะครับ หลายท่านอาจจะเคยได้ยินในสมัยโบราณมาเรียนหนังสืออยู่แดงแก่ก่ำโกเมนเอกก็คือตัวนี้แหละครับเขาเรียกว่าโกเมนเอกเป็นโกเมนสีแดงนะครับผมตัวนี้โกเมนนะครับผมโกเมนภาษาอังกฤษเรียกว่า garnet นะครับผมภาษาอังกฤษเรียกว่า garnet ที่เห็นอยู่ด้านนี้ก็คือเป็นพลอยก้อนนะครับพลอยก้อนคือพลอยที่ยังไม่ผ่านการเจียระไนนะครับตรงนี้เราเรียกว่าเป็นพลอยก้อนยังไม่ผ่านการเจียระไนนะครับผมตัวนี้ เป็นพลอยก้อนยังไม่ผ่านการเจียระไน เราจะให้ชมนะครับ คือ ถ้ายังไม่ผ่านการเจียระไนปุ๊บเนี่ยเราก็เอามาเจียระไนนะครับขั้นตอนการเจียระไนมันก็จะมี ช่างเขาจะเอามาโกนก่อนนะครับตัวนี้ ใน Garnet นะครับสวยนะครับผม อันนี้ เราเรียกว่า พลอย garnet นะครับพลอย garnet ภาษาอังกฤษนะฮะ ภาษาไทยก็เรียกว่าโกเมนโกเมนแดงแก่ก่ำโกเมนเอกคือตัวนี้นะครับผมตัวนี้ ตัวนี้คือพลอยก้อนนะครับผมเป็นพลอยก้อนอยู่นะเป็นพลอยก้อนส่วนตัวนี้คือพลอยที่แต่งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้คือแต่งไว้นะครับเป็นพลอยที่แต่งไว้แต่งไว้ก็คือยังไม่เจียระไนถ้ามาเจียระไนแล้วก็คือตัวนี้นะครับเม็ดใหญ่นี้สวยมากนะครับเดี๋ยวผมจะเม็ดใหญ่ให้ชมนะครับผมตัวนี้ ตัวนี้เม็ดใหญ่นะครับ ตัวนี้แดงแก่ก่ำโกเมนเอกนะตัวนี้เม็ดใหญ่นะฮะตัวนี้เป็นพลอยโกเมนสเปซไทนะครับเม็ดนี้37กะรัตนะครับเม็ดใหญ่มากหนัก37กะรัตนะครับ สวยงามมากนะครับผม สนใจ 0634340930 นะครับผมของ10กรอัญมณีนะครับสีแดงเข้มนะครับ ภายในเนื้อสะอาดครับพลอยเม็ดนี้สวยนะครับ สวยเลย สวยงามมากไม่ได้ใหญ่หายากนะครับส่วนมากจะเป็นก้อนก้อนมันก็ก้อนเล็กๆอย่างนี้นะครับผม ตอนนี้เป็น เม็ดใหญ่นะครับหายากนะครับผม แดงแก่ก่ำโกเมนเอกนะครับผม สวยงามมากเลยนะครับผม ส่วน อีกพวกนี้นะครับผม เม็ดนี้เป็นเขาเรียกว่าโกเมนไพโลบโกเมนไพโลบก็คือโกเมนที่มีสีเข้มนะครับผม ตัวนี้ โกเมนที่มีสีเข้มหน่อยนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าโกเมนที่มีสีเข้ม เรียกโกเมนไพโลบนะครับ ไพโลบมีสีเข้มนะ ส่วนโกเมนพวกนี้เป็นสีสวยๆก็เรียกว่าสีไฟสว่างหรือไฟดีหรือน้ำดีพลอยน้ำดีหรือพลอยสว่างตัวนี้เขาเรียกโกเมนโดโรไลท์คือพวกนี้เป็นโกเมนโดโรไลท์หมดอะโกเมนโดโรไลท์จะมีไฟประกายไฟสวยงามนะครับพวกนี้ประกายไฟดี เวลาถูกแสงไฟแล้วพวกมันจะส่องแวบๆนะครับผม อันนี้คือพลอยของ Garnet นะครับผมหรือกาโกเมนนะครับแดงแก่ก่ำโกเมนเอกนั่นนะครับ แล้วก้อนเมื่อก้อนเป็นก้อนอย่างนี้แล้วก็ช่างก็จะเอามาโกนคือทำให้มันเข้ารูปทรงนะครับทำเข้ารูปทรงเมื่อเข้ารูปทรงเสร็จแล้วก็เอามาแต่ง เข้ารูปทรงไงอย่างเราต้องการที่จะเอาให้มันเป็น รูปกลมๆอย่างนี้นะครับ ต้องการที่จะเป็นรูปกลมแบบนี้ ให้มันเราก็เอามาทำให้เป็นรูปร่างเสร็จแล้วก็จะเอามา แต่งหรือเนี่ยตัวนี้อันนี้คือแต่งเรียบร้อยแล้วอันนี้ เป็นรูปไข่ นะเป็นรูปไข่เขาเรียกว่าทรงรูปไข่นะฮะวันนี้ทรงรูปไข่หรือทรงรูปหยดน้ำนะฮะ รูปหยดน้ำ รูปหยดน้ำก็มีนะครับ นะ เอาให้ดู ของรูปหยดน้ำนะครับผม นะมันคล้ายๆกับรูปหัวใจนะครับรูปของหยดน้ำเนี่ยตัวนี้ รูปของหยดน้ำเนี่ย อันนี้คือรูปหยดน้ำนะครับผม อันนี้คือรูปหยดน้ำ นะ แต่รูปหัวใจจะมีแหวกตรงกลางนะครับอันนี้ก็รูปหยดน้ำเหมือนกันนะครับอันนี้คือ ช่างเขาแต่งเรียบร้อยแล้วทีนี้แต่งเรียบร้อยแล้วก็เอามาเจียระไนถ้าเจียระไนแล้วสีจะเป็นอย่างนี้นะครับ สีจะเป็นอย่างนี้อันนี้คือพลอยโกเมนนะครับผมหรือ Garnet นะครับผมที่ในความเชื่อของพลังของพลอยโกเมนและพลอย Garnet เนี่ยตั้งแต่สมัยโบราณเป็นต้นมามีความเชื่อตั้งแต่ของชาวยุโรปเป็นต้นมาเลยนะครับผม ชาวยุโรปมีความเชื่อพลอยโกเมนเป็นเครื่องหมายสัญลักษณ์ของความแน่นอนและความซื่อสัตย์นะครับเป็นของความซื่อสัตย์และความแน่นอนนะครับผม ของชาวยุโรปส่วน ชาวอินเดียและก็ชาวเปอร์เซียมีความเชื่อว่าพลอยโกเมนเป็นเครื่องรางป้องกัน ยาพิษและโรคฝีดาษนะครับช่วยรักษาบำรุงสุขภาพร่างกายทำให้ผู้มีจิตใจ ร่าเริงแจ่มใสป้องกันภัยอันตรายจากฟ้าแลบได้อันนี้คือชาวอินเดียและก็ชาวเปอร์เซียมีความเชื่อในด้านนี้นะครับทั้งป้องกันโรคฝีดาษ และป้องกันยาพิษโรคฝีดาษลิงในขณะนี้ที่กำลังแพร่ระบาดเนี่ยเพราะฉะนั้นให้พกพาติดตัวไว้ก็จะช่วยป้องกันได้อันนี้คือความเชื่อนะครับผมอันนี้คือความเชื่อ เกี่ยวกับพลอยโกเมนนะครับผม และนอกจากนี้พลอยโกเมนยังช่วยในการติดต่อสื่อสารกับจิตวิญญาณและพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และยังช่วยป้องกันอันตรายจากฟ้าผ่า ใช้เป็นเครื่องรางเวลาเดินทาง หรือพกติดตัวไว้เวลานอนหลับก็จะทำให้ไม่นอนหลับฝันร้ายอันนี้คือพลอยโกเมนนะครับอันนี้ความเชื่อนะครับผมอันนี้เป็นความเชื่อนะ นอกจากนี้ยังช่วยทำให้ความทรงจำดีขึ้นนะบำบัดความรู้สึก ที่เฉื่อยชาหรือพวกที่เป็นโรคซึมเศร้าพวกจิตตกทั้งหลายนะหรือพวกที่ชอบเก็บตัวเองอยู่ในแต่ที่ บ้านหรือไม่ยอมเข้ากับสังคมพวกนี้ก็จะมาช่วยทำให้จิตใจของเราเข้มแข็งกระปรี้กระเปร่าขึ้นได้นะครับผมอันนี้คือความเชื่อนะครับ นอกจากนี้ก็ยังช่วยทำให้เกิดความเชื่อมั่นตนเองเกิดความริเริ่มสร้างสรรค์นะครับเกิดความริเริ่มสร้างสรรค์ กระตุ้นพลังงานทางเพศที่เฉยชาให้มีพลังงานที่กระฉับกระเฉงเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับให้กับตนเองและโดยเฉพาะผู้ที่มีกำลังปัญหาในด้านของความรักนะครับผม แต่มีปัญหาด้านความรักปุ๊บเนี่ยก็ เอาพลอยพกพลอยโกเมนนี้ไว้ติดตัวไว้ก็จะทำให้คลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นปรับความเข้าใจกันได้ดีขึ้นนะครับผมในตัวนี้นะครับผม นอกจากนี้ยังช่วยระบบ การหมุนเวียนของโลหิตได้ดีขึ้นนะครับผมเหมาะสำหรับผู้ที่มีความดันโลหิตต่ำเพื่อเพิ่มพลังงานให้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ช่วยให้อายุยืนยาวนะถ้าระบบเลือดดีอายุมันก็ยืนยาวได้อันนี้คือความเชื่อของคนในตั้งแต่สมัยโบราณเป็นต้นมาปัจจุบันนี้ก็ยังเชื่ออย่างนั้นอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าสนใจก็อย่าลืมติดต่อมาได้นะครับสิบกรอัญมณี 0634340930 ของสิบกรอัญมณีนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมจะมีพลอยสวยงามอื่นมาให้ชมตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครกดติดตามหรือกดแชร์แล้วจะมีพลอยสวยงามมาปุ๊บก็จะได้รู้ทันทีเลยนะครับมีพลอยอะไรเข้ามาบ้างนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอแนะนำพลอยโกเมนหรือ Garnet นี้รับชมไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับในโอกาสหน้าผมจะเอาพลอยสวยงามอื่นมาให้ชมอีกนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม